เดินขึ้นนอตมา
เฮ้ยหลัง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 ระวังหลังไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เดินมาพี่เดินมามาดิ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 เด็ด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 สวยสวยแล้วสวยเล่นเกตตรงอีทใน3 2 1ตรงโชกตรงโชกตรงโชก
สวย
เดินเดินขึ้น
แม่เดี๋ยวมิลาดน่าจะเข้าหลังเราอีกทีนะ
เดินไปมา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 
เฮ้ยรับไหนรับหน้ารับหน้ารับหน้า
รับหน้ารับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยเดินไปมาเดินไปมาเดินไปมาไม่ได้ลงเสาลงเสา
ต้องขึ้นนออีหรือเปล่า
ลงเสาไม่ได้มีหลามอยู่ข้างบนเขาบาดมีหลามอยู่ข้างบนลงมาเสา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 มีหลามอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ลงเสามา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 
ระวังระวังระวังตรงชกระวังตรงชกรีบไหลมา
โอเวอร์เดอะบอลได้นะ
ระวัง
ระวังระวัง
เราโอเวอร์เดอะบอลได้ไหมพี่แมน
ใช่ใช่
เอาเปล่าเสร็จให้
ไม่ได้
แต่มันมองไม่เห็นเลยว่ะ
มองไม่เห็น
เดินมาเดินมาเดินมาเดินเดินมาเดินมาเดินมา
ถ้ามึงเดินตรงนี้จะไกลหน่อยนะ เพราะมันสู้กันแล้วป่ะเนี่ยไปดูอ่ะ1994 ดิ
ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เดินดีมาเดินดีมา เดินขึ้นโชกนอนมา เดินขึ้นน็อตอินมา เห็นหินข้างหน้าปะ
มิลาดอุ้ยมันสู้อยู่ได้อยู่ตรงนี้นี่ ตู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 
เห็นหินปะนิดมา
ตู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 
รอลูกเวทรอลูกเวทนะรอนะรอนะ รอลูกเวท
ดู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 น้อยไปคนนึง
กูหน้ากูหน้ากูได้
ไอ้มิลาดจะเข้าไอ้นี่นะ
กระบิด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  กระบิดกระบิดลูกเสาเอ้ลงเสายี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 เราอยู่กลาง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  เดินมาเดินมาเดินมานอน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 
นอนดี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 
ผมที่น็อตได้มาชม
มิลาดไอ้
น็อตเวทใน3 2 1น็อตเวทน็อตเวท กลับมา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 ยี่รอเลยกลับมายี่รอเลยเชียร์หน่อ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 ย
เดี๋ยวมา
มาไถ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 น็อตไถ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 น็อต
ไปดูซาเวสคนนึงนะ
ชี้ด้วยกันชี้ด้วยกันเดินเรียกขึ้นมาน็อตยีเดินเรียกขึ้นมาน็อตยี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 
แทงขอดูซาเวสคนนึง
แทงข้างหน่อยแทงข้างหน่อยสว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 ย
กูดาวพร้อม
ลูกตรงชกตรงชกเสาเสาใน3 2 1ชกชกชก
เจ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 
เดินน็อตยีเดินน็อตยีเดินน็อตยีเดินน็อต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 
ลุกลุกลุก
สเปซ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 น็อตสเปซน็อตสเปซน็อตสเปซน็อตเกมเรียบเรียบเกมเรียบ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เรียบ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 หน้าไหนหน้าไหนหน้าไหนสวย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 เดินไม่มาเดินไม่มา
กูดาวอีก5 วิ
โอเคครับเดินไม่มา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 ขัด
พร้อม
ขัดขัดไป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 ลุกลุกเวทเวทไปข้างแพงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ ลุกเวทเวทเวทยี่พี่บิ๊กในเราใน3 2 1ในเราในเราในเรา
เหลือ94อยู่เซาเวสนะอยู่ในเทเลอยู่ใน
ระวัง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 
เดินมาเดินกลับมาเดินกลับมา
กูดาวน่าจะไวนะไม่แค่ไปจ่ายไม่กี่วัน
ต้องโฮแมนมันยังไม่เข้ามึงต้องโฮตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนก่อนเดี๋ยว
ลงเสามาพี่ลงเสามา
เดี๋ยวจะช้า
ตรงเวททำเป็นใครตรงเวทใคร
เออ1994
1994อยู่ในเทอริเว้ย
ไม่ใช่เทลิเอาหมด
อยู่ในเอาโพสโทษ
ระวัง
ระวังโอระวังระวังโอระวัง
ไอ้สเปซน่าจะอย่าไปยืนตรงนั้น ตรงแง่งมีใครป่ะพี่
ไอ้หลาดมันขึ้นมานะมันก็
เดินไป
ตรงแง่งบอมได้นะแม่งแหลม
ปะอันเนี้ย
มีแหลมป่ะมันแหลมป่ะ
มี
เดี๋ยวให้ไอ้วิวเซตให้อ่ะ
ตรงแง่ง
เปล่า
ยังไม่
3 2 1ตรงแง่งได้ไหมได้ไหมกลับ
มีหลังมาทางอีนะ
ดีครับกลับเวทมาเดินขึ้นเลยนะเกมนี้นะเกมนี้นะ รอมันไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อีก5 วิมี
ลงมาเซาลงมาเซาไว้หน่อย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 
กูดาวพร้อม
เดินขึ้นเดินเรียกเพื่อนนอนหน่อยเดินเรียกเพื่อนนอนหน่อย
อยากได้อินโฟไม่ลาดอยู่ไหนนี่
อยู่
มิลามันขึ้นมาอยู่แต่มันอยู่ทางอี
โอเคโอเค
ลุกหน้าชกหน้าชกใน3 2 1หน้าชกหน้าชกยก2ตัว2ตัว
มิลาลงมิลาลงด้านขวาเขา
เดินกลับเวทมาเดินกลับเวทมา
มันจะลม1994ไหม
เดินกลับ
ไม่เรา
เดินนอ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 นแล้วสเปซ
ไอแมนไอมิลาดจะเข้าทางนี้ของ1994มันเกตแล้วไม่เกตแล้ว
กูดาวพร้อม
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว อมดูขวาเลยนะแล้วก็รอ
ลุกไม่ได้ไม่ได้มันกินโพชั่นรอ
มันลุกอยู่นะมันลุกอยู่นะมันลุกเราอยู่นะ
โอเคพี่
มิลาด ไม่อยู่แล้วหาไม่เจอวะไม่ได้นะ
มันลุกเราอยู่มิลาดหายไปแล้วปะ
สเปมหลุดเหรอ
ไปไม่จะเจมไปนู่นนี่ผมจะดูหลังมิลาดน่าอยู่นู่นอยู่ไกลๆเลย
เอ้ยมันโอ้หรอวะมันโอ้หรอวะ
สวยสวย
กดสกิล
ลุกลงหน้าโชกใน3 2 1หน้าโชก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  มากลับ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 มาเชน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 
มันเยอะมันเยอะรับได้รับได้
สเปซลงมาซอฟสเปซสเปซ
5 วิมี
สเปซสเปซสเปซลงมาซอสเปซมาสเปซมา
รับ
กูดาวพร้อมนะ
เฮ้ยตัวเนี้ยตัวหลุดอะ
ตัวหลุดตัวหลุด เคเลสเคเลสเคเลส
รอลุกหน้าชกใน3 2 1หน้าชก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  ได้ไหมตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ลงมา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 
มิลาดน่าจะรีบละ
มันหายตัวเรานะมันหายตัวเรามันหายตัวเราเดี๋ยวพี่ดูให้
ลงมาซอฟลงมาซอฟลงมาซอฟหน่อยลงมาซอฟหน่อยลงมาซอฟหน่อย
มันเล่นโอเวอร์เรา
มีแหลมออกมาด้านอีนะ มีแหลมออกมาด้านอี
ระวังระวังระวังอมข้างหน้าระวัง
ดูแล้วเขา
มันไม่มีใครอยู่ตรงแก้งใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ระวังระวัง
รอ
รับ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 
สวนหน้าชกใน3 2 1หน้าชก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 
เด็ดด้วยเด็ดด้วยเด็ดด้วย
เดินมาเดี๋ยวสเปซมาสวิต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 แล้วเทคชายไอ้เทคโพชั่นเทคโพชั่นด้วยอย่าลืมนะสเปซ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 ชิวเดี๋ยวเราไปดิ
5 วิมี
มันถ่ายลงมาถ่ายลงมามันถ่ายลงมา
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยว
รับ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 ฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพ
ยับยับส่วนนี้เก็บชกใน3 2 1นะชกนะชกนะชกลงเลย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 
สวย
สวยสวยสวย
กลับมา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 
ลงมากลงมาไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายขึ้นไม่ถ่ายขึ้น
ใครบอกให้ขึ้นไปว่าไอ้เหี้ยกลับลงมา
จะรับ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 
เดี๋ยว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 แล้วถ่ายไปทำไม
สวยสวยสวยรับรับสวย
รอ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 
กูดาวพร้อมนะ
ถ่ายลงมามันถ่ายลงมามันถ่ายลงมา
เดี๋ยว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 มาดิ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 มาลงมาเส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 าแล้วลุกลุกลุกชกนะชกใน3 2 1นะชกนะชกชกพี่แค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 
สวย
ลงมาเสาลงมาเสาเสาเสาลงมาลงมาลงมา
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนตัวไหนตัวไหน
ลงมาเสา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 
พีดับเบิลยูพีดับเบิลยู
ดูตัวนั้นไปดิ
มีสองไอเกียรติเอ้ยฮัลโหล
ลงมาเสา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 
มีหลาดยังไม่ไป
อยู่นะ
สเกลอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นี่เป๊ะไอ้นี่
เดี๋ยวมิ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 
กูดาว
ไม่เฟไม่เฟนะเมื่อกี้มันนี่มันจะจ่าย
เรียกมาเรียกมาเรียกมา
ใครตายใครตายรีเกียร์มาหน่อย